เป็นอีกร้านที่อยากแนะนำถ้ามาเชียงรายนะคะ ต้องมาแวะร้านเอกเย็นตาโฟค่ะ ร้านนี้นะคะ มีทั้งเย็นตาโฟบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบค่ะ แล้วนี่ค่ะที่พ่อแจ็คสั่งน่าทานมาก จะเป็นบะหมี่แห้งโฟต้มยำค่ะ ทุกคนเขาจะมีน้ำซุปแยกมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนแม่เบนนะจ๊ะสั่งเป็นบะหมี่โฟจ้ามาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนดูค่ะ เครื่องแน่นจัดเต็มมากนะคะ ถ้วยราคาเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากๆค่ะ ไม่ต้องปรุงเลยนะคะ นี่ค่ะและนี่คือแห้งค่ะ ต้มยำที่พ่อแจ็คสั่งมานะคะ น้องแอนฟิลได้ชิมแล้วก็บอกว่าอร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะ นี่ทุกคนดูน้ำของเขานะคะ ทุกคนเข้มข้นมากอร่อยไม่ต้องปรุงเลยจ้า นี่ค่ะ ส่วนน้องแอนฟิลนะคะ ได้ชิมเกี๊ยวน้ำแล้วจะมีกลิ่นหอมน้ำมันงานะคะ น้องแอนฟิลชอบมากๆเลยค่ะ ใครนะคะที่แวะมาเชียงรายและอยากทานเย็นตาโฟอร่อยๆแบบนี้นะคะ แวะมาได้ที่ร้านนี้เลยค่ะ มาช่วงเที่ยงคนจะแน่นนิดนึงนะคะ ต้องรอคิวกันหน่อยนะจ๊ะที่